ทางลูกกีทาใจจงใจเสื้อคุณนายหญิงเด็กเดน้อง แม่เอ้ยแม่ขันบ่จริงคือจาดอกหอนเด้อนางสิเบา นับแต่มาเนาข้างในปังปราสาทนางบ่เบาเรื่องนี้ให้ยินโลดแต่ละยาม มีแต่ยิ้มแล้วกะยามกันสมเสินดอกยินดี อาไม่กีดกันหยังกันเทศนางนกควรใส่ หาพอใจนางก็ยิ้ม อาบางทีนางเลือกพี่ เพิ่งจะมีหานี่พระนางเบาดอกเปิดเผย แม่นว่านางสิย้อนเย้ยก็ขอเสียโดยสนิท น้อยโยมแม่ น้องโยมพอเรื่องหลอกลวงมาไปเก็ดเพราะฝ่ายหญิง เป็นคนเริ่ม นางประเดิมความเมาอาสาวเอิ้นหอดเพียงขันสิพานางนี้กะพ้องกลัวบาปให้กำสิต้องดอกเล่นทัน แม่ใหญ่เอ้ยสินหาคอเพิ่นห้ามใบขอสามว่านั้นข้อนั้นก็คือว่ากาเม การล่วงเกินโลกสาวเขาก็เลื่อนของพระโคเจ้า เนี่ย ขันเดียวตามน้อง พานางนี้ออกจากที่ขัดระบอบประเพณีสมเอาคำมาลวดนาถ้าไป พ่อแม่นาง ขันสิขึ้นโซบานบอกพ่อแม่มาขอ สักเรานอบ่เทียมทานเกิงพระนางดอกพ่อดี นางคนมีเฮาคนใส่ ไปได้น้อ เขาเสียลำ ไปได้น้อ พ่อแม่นางสีดาซ้ำบ่เกี่ยมก่อนกะงอนหัว นางสิมีผัวซ้อน อีกเกตวัน กลายเป็น แม่ใหญ่เอ้ยมือนี้ยังสิขอขาม เลื่อนประเพณีเบื้องก่อนหน้ากำสิต้องกะสร้างมัน เนี่ยขอเลื่อนสินขอห้ามที่มีเสวากามีกว่าล่วงเกินประเพณีเหตุโบราณเบาเนี่ยบ่าวสาวฟังยาวเยียงเพียของเมืองบ้านพ่อแม่ รักกันจริงแนวแน่อย่าสิลืมพวกผู้เฒ่าไปขอเว้าดอกก้าว สมพ่อได้กะสิได้อย่าเป่าร่วนตามกัน วันวิวาสิมีสุขบัดแต่งงาน รักกินเลี้ยง มีเสียงดังปานฟ้าวิวาเดือนกันลำบาก ยากพ่อแม่แล้วพ่อแล้วสิพายงกอตะกูล คิดเบิ่งเด้อคิดเบิ่งข้าวแต่ก่อนพ้นพ่อแม่เลี้ยงสิ้นกะเจป่าเผา เฮาบ่มีปัญญาอย่าเลื่อนของดอก อย่าเลื่อนของนกคุณเจ้าหนึ่ง อย่าเดี๋ยวตามขาปัตตานางสิโทษใหญ่เด่น พ่อแม่คือผู้ใส่ อาศัยหลักคมกังอย่าตัดทิมดอกโจดเผา ของหดเศร้าดอกน้ำตาลฟังในท่านที่ทราบเหตุจานท้องเพชรแจ้งคอน้อยประพันธ์ไว้บ่ขาดคืน หนึ่งเชิญวิจารณ์ดูบางหน่อยนุ่มเมากะได้หอดบางข้าวสลาการกูสู่คนจนเกียงเนี่ยจบสำเนียงพญาซอยอันไปจ้าปัตตานาดความสามารถปีนี้ดอกเพียงความที่ว่ายัง หนึ่ง พี่ขอสัญญามัน เฮาเป็นของกันและกันแต่วันนี้สืบต่อ ลานางเอ๋ยเจ้าสินีแม่พอ อายกะนี่แม่พอไปโยตามเขตคุมไก่บ้านดอกด้านแดนแม่นสิตุกยากแค้นเพื่อความรักอมตะสิพานางเอาชนะแม่นทุกจนสิทนกัน เพิ่นยังว่ารักกันจริงกินเกลือก่อน นอนน้ำดินกะพ่อโยงเกียดช่างกันแล้วใส่สิกินเหนียวกะบ่มัน พี่ขอสัญญามันบ่มีวันบ่มีวันสิทิมปล่อย ปาตาเอ้ย ข่อยมักเจ้าเจ้ามักข่อย ใจน้อยอย่าใจน้อย ให้เสื่นบานลางนางเอ๋ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยนางเอ๋ย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง